เหตุการณ์ทุกๆเรื่องข่าวสรรหามาเล่า ในรายการ5เช้าข่าวใหญ่ 5เช้า 5เช้าข่าวใหญ่
สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วย ช่วยบรรเทา สีเบเยอร์คูล สีบ้านเย็น เน้นเซรามิก จากเบเยอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มันร้อนมากเลยดูสิอยากจะเมามากเลย
โอ้มากเลยอ่ะใช่ไหมเรื่องของซีเกมใช่ไหมอุ้ยลืมสวัสดีกัน
ใช่ สวัสดีปาจรีนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้แน่นอนที่สุดวันนี้อาจจะจบเร็วหน่อยนะฮะแต่เริ่มต้นตรงเวลาครับกับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
5 เช้าข่าวใหญ่
ข่าวใหญ่งั้นเรามาเริ่มกันแบบเร็วๆเลยนะคะคุณผู้ชมซีเกมส์อะไรยังไง
เราเร็วไปไหมเนี่ยดูเหนื่อยๆนะ
เหนื่อยแต่เราไม่ได้เหนื่อยเรื่องนี้เราเหนื่อยกับอาจารย์วัง
เดี๋ยวอาจารย์วังมาช่วงหน้ามีหลักสูตรน่าสนใจมาก
อาจารย์วังมา ใช่ค่ะ
นี่ไทยรัฐเขาบอกว่าทัพไทยแผ่วนะ
อืม
ตอนนี้หล่นที่3ซีเกมโดนยวนแซงกรีธาซิลไปแค่2เหรียญทองเท่านั้นเองนี่
ค่ะ นะคะ เมื่อวานนี้กีฬาความหวังของคนไทยก็คือมวยสากลสมัครเล่นนะคะ เข้าชิง 5 เหรียญทอง คว้ามา 2 เหรียญทองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางสมาคมก็มีการตั้งเป้าไว้ 6 เหรียญทองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไม่เป็นไร มีอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความสุขให้กับคนไทยเมื่อวานเลย คอบอลเขาเรียกว่าศึกแห่งศักดิ์ศรี
โอ้โหแชร์กันสนุกสนานเมื่อวานนี้ในไทม์ไลน์
โอ้
Facebook Twitter มีแต่คนเชียร์นักกีฬาไทย
ใช่ค่ะ สุดยอดจริงๆ และสุดท้ายนะคะ ก็เอาชนะเวียดนามไปได้ 3-1 นะคะ
นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยด้วยนะฮะเห็นบอกว่าที่สำคัญคือเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมีการลงแข่งกันฟาดแข่งกันนะฮะ
โม่กันเลย
ระหว่างสาวไทยนะฮะซึ่งเป็นทีมนักเตะของชาติไทยเรานี่แหละนะฮะจะไปแข่งกับ
ค่ะ
Ivory Coast ซึ่งก็จะได้ดูกันประมาณ6โมงเช้าใช่ไหมฮะน่าจะเป็น 6โมงเช้าของวันที่12 มิถุนายนนะฮะที่ประเทศแคนาดานะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ นะคะ ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยด้วยนะคะ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องการกำลังใจเหมือนกันนะคะ
เรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
โรคร้ายอย่างมะเร็งนะครับเป็นแล้วต้องรักษาเขาถึงบอกนะฮะถ้ารู้เนิ่นๆเนี่ยเรารักษาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องรักษาให้ถูกกับโรคของเรา
ถูกต้องเลยนะคะ วิธีการรักษาบวกกำลังใจจะทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้หายได้หรือไม่นะคะ ไปติดตามได้จากสกู๊ปนี้เลยค่ะ
โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวเป็นหนึ่งในพื้นที่วิจัยการรักษาโรคมะเร็งรูปแบบใหม่ เน้นการบริการที่อบอุ่น รวมทั้งมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อเสนอการรักษาที่เหมาะสมที่สุด โดยโรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกระทรวงสาธารณสุขประเทศจีน ด้วยเทคโนโลยีการรักษาที่ก้าวหน้าของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจว ส่งผลให้ผู้ป่วยจากหลายประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาทำการรักษาเป็นจำนวนมาก ลักษณะการรักษาโรคมะเร็งรูปแบบใหม่ของโรงพยาบาลแห่งนี้ มีทั้งการรักษาด้วยเทคโนโลยีคีโมเฉพาะจุด ใช้เทคโนโลยีถ่ายภาพทางการแพทย์ในการรักษา โดยอาศัยเครื่องถ่ายภาพทางการแพทย์นำสายยางพิเศษเข้าไปยังหลอดเลือดแดงที่หล่อเลี้ยงเนื้องอก เพื่อจะสามารถใส่ยาเข้าไปที่เนื้องอกได้ ผลดีคือไม่ต้องผ่าตัด ทำร้ายร่างกายน้อย ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็ว มีประสิทธิภาพสูง วิธีการรักษาด้วยความเย็น เป็นเทคโนโลยีที่ผสมผสานความโบราณและความล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันตั้งแต่หลายพันปีก่อน การประดิษฐ์เครื่องมือรักษาโรคมะเร็งชนิดนี้ ได้แรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีด้านอวกาศที่ก้าวหน้าของสหรัฐอเมริกา ถูกเรียกว่าเป็นมีดฮีเลียมอาร์กอน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่สามารถทำการรักษาด้วยความเย็นต่ำและความร้อนในเวลาเดียวกัน นับเป็นเทคโนโลยีที่มีความละเอียดสูง และได้รับการอนุมัติจาก FDA ประเทศสหรัฐอเมริกาให้สามารถนำไปรักษาโรคมะเร็งได้ สำหรับการรักษาด้วยเซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดคือ การรักษาโรคมะเร็งโดยใช้วิธีทางชีวภาพ โดยฉีดเซลล์ภูมิคุ้มกันที่มีฤทธิ์ในการต่อต้านมะเร็งเข้าไปในร่างกายของผู้ป่วย ข้อดีของการรักษาด้วยวิธีนี้ สามารถฆ่าเนื้องอกได้หลายชนิด ปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกัน และกำจัดเซลล์มะเร็งโดยตรง มีผลข้างเคียงและการปฏิเสธจากร่างกายน้อยมาก วิธีการรักษาด้วยสเต็มเซลล์หรือการกำเนิดใหม่ของเซลล์ต้นกำเนิด คือการนำเซลล์จากร่างกายมาปลูกถ่าย เทคโนโลยีเซลล์ต้นกำเนิดนี้ คือเทคโนโลยีการเกิดใหม่ทางการแพทย์ คุณค่าของเทคโนโลยีนี้คือ การนำเซลล์ต้นกำเนิดมาแบ่งแยก เพาะเลี้ยง ชักนำ เป็นอวัยวะหรือเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงกว่า และเป็นปกติ อาศัยเทคโนโลยีการปลูกถ่ายพิเศษนำเซลล์เข้าไปในร่างกายแทนที่เซลล์ผิดปกติ เป็นการปฏิรูปทางการแพทย์ใหม่ที่สามารถรักษาโรคที่รักษายากได้
จากที่เคยไม่ค่อยจะมีหวังอะไรเท่าไหร่ นะก็เลยเชื่อว่าที่นี่เนี่ย ทั้งทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็วิธีการรักษาเนี่ย ดี
นอกจากผ่าตัดแล้วเนี่ยเราการคีโมเฉพาะจุดเนี่ย มันก็ช่วยได้เหมือนกัน
ก็ดีก็ได้ผลดีค่ะก็ภูมิใจที่ว่ามาอยู่ตรงนี้นะคะ จะได้หายปกติค่ะ
โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวได้เปิดให้บริการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง โดยปัจจุบันมีสำนักงานตั้งอยู่ในประเทศไทยไว้ให้คำปรึกษาก่อนเดินทางไปรักษาจริงตามอาการอย่างประเทศจีน สามารถขอรับบริการปรึกษาโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวประเทศไทย อาคารไซเบอร์เวิลด์ทาวเวอร์ ถนนรัชดาภิเษกก่อนไปทำการรักษาประเทศจีน
สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ เบอร์ที่ขึ้นอยู่เมื่อครู่นี้
อ้าวย้ำให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะ
026452799 แล้วก็ 0897992888 โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวประเทศไทยนะครับ
ค่ะ อืม
ตั้งอยู่ที่อาคารไซเบอร์เวิลด์ถนนรัชดาภิเษกครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เข้าไปปรึกษาได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ พักกันสักครู่ช่วงหน้า เราจะมาเผยกันหมดเปลือกเลย
คือเรียกว่าเป็นศาสตร์ที่หลายคนอยากรู้มากเกี่ยวกับไพ่ Oracle มันคืออะไรวันนี้เราเอาตัวจริงมาพูดคุยกับเราในรายการเลยเดี๋ยววังนะครับช่วงหน้าพักสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ทันเหตุการณ์ทุกๆเรื่องข่าว ในรายการ5เช้าข่าวใหญ่
ถ้าสิ่งที่เขาทำลงไปทำให้ชีวิตหนึ่งต้องสูญเสีย แล้วชีวิตจะแลกด้วยชีวิตได้หรือไม่ ถ้าสิ่งที่เขาเคยเชื่อมันผิดเพี้ยนจากความเป็นจริง แล้วจะสายเกินไปหรือเปล่า ที่จะเริ่มต้นใหม่ เข้าใจ ให้อภัย ให้โอกาส ให้เราพาคุณกลับบ้าน กรมน.
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วงผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
024669955
มีความสุขให้กันเสมอ เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
รายการ 5 เช้าข่าวใหญ่และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเชิญแฟนรายการร่วมคืนกำไรสู่สังคม ในแรลลี่รวมพลคน 5 เช้าข่าวใหญ่ตอน Save the World ภารกิจช่วยโลก ร่วมกันฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อม โดยการปลูกต้นโกงกาง และปล่อยสัตว์น้ำคืนสู่ทะเล ณ มูลนิธิอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรจังหวัดเพชรบุรี ร่วมประกวดภาพประทับใจ สานความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกภายในครอบครัวให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น พักผ่อนในบรรยากาศสุดโรแมนติก และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ลุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย เตรียมความพร้อมไปกับเราได้ใน Save the World ภารกิจช่วยโลก วันเสาร์ที่ 27 ถึงวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายนนี้ สนใจโทร 02-553-0863-7 และโทร 098-491-4108 นะคะ
ทุกที่เคยมีอาชญากรรม หลายๆคดียังคงเป็นปริศนาถึงแม้ว่าคดีนั้นจะจบลงไปแล้ว พบกับรายการข่าวรูปแบบใหม่กับดิฉัน วิชาธรวงพันธ์และเดอะวังผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยและไพ่ออราเคิลในรายการข่าวปริศนาท้าหลอน ทุกวันอังคาร 5 ทุ่ม 20 นาทีทางททบ 5 เพราะทุกปริศนามีเรื่องเล่า
ทันเหตุการณ์ทุกๆเรื่องข่าว ในรายการ5เช้าข่าวใหญ่ 5เช้าข่าวใหญ่
สนับสนุนโดยแชมพูสระผมดำมาโนดักแฮร์ผมดำได้ภายใน 5 นาที ไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งร้อนแรงถึงเครื่องผัดฉ่า โรงแรมมารีนาภูเก็ตรีสอร์ท where the jungle meet the sea Maths House โรงเรียนกวดวิชาคณิต วิทย์ อังกฤษ สอนสดกลุ่มเล็ก โทร 089 772 6060
เรียกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของรายการเรา แล้วก็กิจกรรมรวมพลคน5เช้าข่าวใหญ่ที่จะได้คนคนนี้เนี่ยไปด้วยนะฮะเรียกว่าไปเปิดไพ่ Oracle ซึ่งหลายคนสงสัยมากว่าตกลงมันคือศาสตร์อะไรทำไมมันถึงได้แม่นขนาดนี้ วันนี้ลากตัวกันมาเลย ขอต้อนรับเดอะวังจ้า สวัสดีจ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแหม้
โอ ไปนะวันนั้นอ่ะ
ไปอยู่แล้ว เดี๋ยวเจอกันแน่นอน
นะเดี๋ยวมีรายละเอียดจะบอกด้วยนะฮะ
จองตัวเลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อธิบายนิดนึงว่าไพ่อันนี้คืออะไรเอาเข้าใจกันง่ายๆ
ไพ่ Oracle เนี่ยคือไพ่ที่มีแต่รูปภาพนะคะเป็นไพ่ที่แสดงถึงรูปภาพ ความคิดความรู้สึกอารมณ์ แล้วก็เป็นภาพที่มักจะมาจากชีวิต ประจำวันของมนุษย์ทั่วไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีอักษรอะไรที่ตายตัว มันจึงเป็นไพ่ที่ทำนายได้แบบไม่มีขีดจำกัด
อืม อ๋อแล้วมีความแตกต่างจากไพ่อย่างอื่นยังไงไพ่ยิปซีอะไรแบบนี้อาจารย์
มัน
คือถ้าเป็นไพ่แบบนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนตามเท่าที่ทราบว่ามันก็จะมีความหมายของมันกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นดาบมันก็จะหมายถึงเรื่องไม่ดีซะส่วนใหญ่เป็นเรื่องดีส่วนน้อยหรืออะไรแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ไพ่ใบนี้บางครั้งในความหมายที่คุณถามเปิดมาเป็นไพ่ไม่ดียังหมายถึงสิ่งที่ดีได้ถ้ามันอยู่ในเนื้อเรื่องที่ถูกเรียงร้อยขึ้นมา
อืม ค่ะ
อ๋อไม่ใช่แบบออกมาเป็นรูปแบบอะไรที่น่ากลัวเราจะแบบ
ค่ะ อืมอืม
ไม่ใช่
นอยเราจะแบบกังวลวิตก
อืม
ไม่ใช่ทุกอย่างจะมีทางออกหมด
ค่ะ ค่ะดังนั้นก็อยู่ที่การตีความของ
อ๋อ
ถูกต้องถูกต้อง
หมอด้วย แต่ทีนี้ตีแม่นไปหน่อยอะไรอย่างนี้
ดูเรื่องอะไรได้บ้าง
อืม
ดูได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
ความรัก
ได้หมดการเงินการงานความรักสุขภาพความ
การเงิน
อืม
คิดความรู้สึกมนุษย์นู่นนี่นั่นคือคุณถามอะไรปุ๊บมันสามารถตอบมาเป็นภาพ
นี่
ค่ะ
ได้หมด
ที่มันแม่นเนี่ยมันอยู่ที่เขาเรียกอะไรประสบการณ์เราที่เราอยู่กับเขามานานหรือเปล่า
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคนเราที่ดูดวงด้วยไพ่เนี่ยเขาจะใช้การ ให้คนที่มานั่งดูเนี่ยเลือกไพ่
อืม
ถูก
ค่ะ
หมอดูเป็นคนอ่านไพ่แต่ของวังดูแบบนั้นนะไม่ได้
ค่ะ อืม
ของวังจะใช้คือคุณสับไพ่
ค่ะ
แล้วคุณส่งมาแล้วคุณจะไม่มีโอกาสแตะไพ่อีกแล้ว
อ่า อืม
เพราะวังจะเปิดเรียงลำดับตามที่คุณนั้นสับไพ่มาเรียบร้อย
อืม
แต่ความแปลกของมันคือคนส่วนใหญ่จะรู้
ค่ะ ใช่
ว่าถามเรื่องไหนทำไมภาพออกเรื่องนั้นทั้งที่เปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องถาม
คือสอดคล้องกับเรื่องที่เราถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆอืม
ได้ใช่คือเราก็เปิดเรื่องเรื่อยๆแบบนี้โดยที่คุณไม่ต้องเลือก
ค่ะ
ทั้งที่ไพ่เนี่ยไม่ได้เป็นรูปเดียวกันทั้งหมดถูกไหมมีต่างรูปกี่ใบนะอันนี้กี่ใบสำรับหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง 90 ใบ
90 ใบ
90ใบ
ค่ะ
โหเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ก็เป็นความอัศจรรย์ใช่
เยอะเปลี่ยนเรื่องพูดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนไปเลย
ลองสักนิดหนึ่งได้ไหม
อ่ะพี่แหม่มกับน้องดูเสร็จแล้วพอ
สับก่อนจะได้รู้ว่าได้เลย
ขอนิดนึงขอนิดนึง
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าวังเนี่ยเขาจะมีการเปิดสอนอย่างจริงจังด้วยเรียกว่า
อืม อืมอืม
ใช่
เป็นการสร้างอาชีพให้กับหลายๆคน
ค่ะ
ใช่
นะฮะ
ไม่เอาไพ่เขาเก็บด้วยเหรอ
ถามเลย
ถามเลย
อ่ะสับไม่เก็บหรอกใบนี้ของลูกน้ำก็ไม่ได้บอกอะไรนะคะเป็น
ตายแล้วจะถามเรื่องอะไรดีอ่ะ
ไม่มีอะไรเป็นคนคุยกันสองคน
ไพ่ลูกน้ำ อ๋อมีพิธีกรเป็นผู้ชาย
อ่ะ ได้แล้ว
โอเคถามครับ
ถามเรื่องงานอย่างเดียวแหละ
เรื่องงานของดีเจเจแหม่มปั้ง มีผู้หญิงอุปถัมภ์
นี่
เจ้านายเป็นผู้หญิงป่ะ
เป็นคนที่มีวาสนาด้วยหรือเปล่า
อันนี้ เก่าหรือใหม่อันนี้เก่าหรือใหม่อดีตหรือปัจจุบัน
อันนี้อ๋อ no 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 ปัจจุบั
ค่ะเออเออเออ
นเท่านั้นนะอันนี้คือบอกว่าเป็นคนที่มักจะมีนายหรือมีหัวหน้าหรือมีคนให้โอกาสเนี่ยเป็นเพศหญิง
ค่ะ อืม
ปั้ง เห็นป่ะขึ้นเป็นภาพผู้หญิงหมดเลย
ผู้หญิงอีกแล้วอ่ะ
นะเพราะฉะนั้นดวงของเจ๊แหม่มเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องงานแล้วได้โอกาสคือต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น
อ๋อเห
ค่ะ
นะคะแต่ถามว่ามันจะมีปัญหาไหมนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วคือไม่มี
รอ
อืม
เพราะสิ่งที่เคยมีมันจบไปแล้ว
อืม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 
อ๋อเทียนมันดับไปแล้วเออนี่มันแปลกคือไพ่
อืม
จบไปแล้ว
มันสามารถเล่าเรื่องราวได้ต่างๆนานาเลย
อืม
ได้
อ่ะ
ใช่
เนี่ยถ้าเปลี่ยนปุ๊บเป็นลูกน้ำถามเนี่ย
ไม่เอาละ
โดยที่ ไม่สมมุติคือ
เออเออเออ
โดยลูกน้ำไม่ต้องสับ
อืมอืม
วังก็สามารถดูได้เลยนะ
ค่ะ
อ้าวก็ในเมื่อเจ๊แหม่มเป็นคนสับไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
แต่เดี๋ยวลองให้เขาถามดูไหม
เธอสักเรื่องสิ
เอออะไรแบบนี้อ่ะสมมุติเป็นเรื่องคือว่าจะย้ายบ้าน
เออ
โอเค
จะได้ย้ายไหม
โอเคจะย้ายบ้านไปอยู่บ้านผู้ชายเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะอ๋อโอเคโอเค ดูสิลูกน้ำจะย้ายบ้าน คือต้องบอกว่าย้ายบ้านน่ะย้ายได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ที่บ้านของลูกน้ำใช้เงินไปเยอะมากกับการย้ายบ้านครั้งนี้เพราะนั้นส่งผลคือติดขัดเรื่องเงินในช่วงแรก
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าย้ายไปแล้ว
อ๋อ
คือนี่คือการเดินทางแล้วเห็นไหมคือถ้าโยกย้ายไปแล้ว
อ่า ค่ะ
ดีป่ะ การเริ่มต้นเกิดขึ้นอีก
เอ
อู้ตายแล้ว
ครั้งหนึ่ง
อเป็นไงล่ะ
นี่คือเปลี่ยนเรื่องคุยเมื่อกี้ถ้า
ใช
เออ่แปลกนะ
เป็นของเจ๊แหม่มถามเรื่องงานปุ๊บภาพอันนี้ก็ไม่ได้สื่ออะไร
อ๋อ
อืม
นี่แล้วจริงไหมที่บอกว่าจะเปิดสอนอย่างจริงจังเนี่ย
ใช่ต้องบอกว่าเป็นการสอนครั้งแรกคือมีคนถามมาตลอดเวลาว่า
เออ
ทำไมอาจารย์วังไม่สอน
เออ
ที่วังบอกว่าวังไม่สอนเพราะว่าวังไม่ได้เคยเรียนมา
อืม
ค่ะ
แต่วังดูด้วยในวิธีการที่เราเข้าใจไพ่แต่
อืม
อืม
ครั้งนี้เป็นการตัดสินใจว่าเราจะเปิดสอนและเป็นครั้งแรก
อืม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น
อันนี้คือสำหรับคนทั่วไปที่อยากเรียนเลยใช่ไหม
คนทั่วไปใครก็ได้
เหรอ อายุจำกัดไหมเพศไม่จำกัด
ไม่จำกัดไม่จำกัดไม่จำกัดแล้วก็ว่าจะมีโควต้าใน5ท่านเนี่ยจากในคอร์สเนี้ยว่าถ้าคุณเป็นคนพิการทุพพลภาพต้องการมีอาชีพวังสอนให้ฟรี
อืมอืม อืม
อื
อุ้ตายแล้วอนุโมทนาบุญ
ม
แต่ถ้าเป็นคนปกติวังคิดเงินนะบอกเลย
ค่ะ อืมอืม
เออแล้วยังไงคือเรียนต้องเรียนจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
วังคิดเงินปกติ ไม่วังสอนแค่2วัน
2 วัน
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์แล้วคุณเอากลับไปใช้ได้เลย
โอ้นั้นใครที่สนใจนะอ่ะเราขึ้นเบอร์ให้นะฮะเผื่อว่าคุณ
อืมก็วันว่างวันหยุด ค่ะ
ค่ะ
สนใจที่อยากจะศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านนี้ 080 960 5888
อือ ถูกต้อง
ค่ะ
มีแฟนเพจด้วยเดอะวังโคตรแม่น IG ด้วยเดอะวัง
ถูกต้อง
ตามพวกเราไปเดี๋ยวลิงก์ไปให้ด้วย
อ่า
ได้เลย
ค่ะจีสองตัวแบบนี้นะคะ
นะ เห็นบอกว่ามีประกาศนียบัตรให้ด้วยเรียนจบ มีไหม
ก็ถ้าเรียนจบไปแล้วเนี่ยประกาศนียบัตรมันจะมีให้ทีหลังคือว่าจะเรียกมา test ทีละท่านเลย
อืมอืมอืม
อืม
นะคะแล้วก็จะมีให้ซึ่งวังอยากให้หนึ่งเหตุผลในการที่เปิดสอนเนี่ย
อืม
นะวังอยากให้คุณลองใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองดูก่อน
อืมอืม
อืม
นะเพื่อสร้างแนวทางว่าโอเคสร้างความมั่นใจ
อืม
ค่ะ
นะสองถ้าบางท่านเนี่ยสามารถใช้เป็นอาชีพเสริม
อืม
ได้เพราะทุกวันนี้เราดูดวงเนี่ยคำถามที่เราเจอที่สุดคือทำอาชีพเสริมได้ไหมงานหลักงานประจำเงินไม่พอ
อืม
เนี่ยคุณจะทำเป็นอาชีพเสริมได้
อื
นะจะได้ไม่ต้องไปเป็นเหยื่อให้คนอื่นเขามาหลอกทำอย่างอื่นด้วย
ม ค่ะ
และที่สำคัญอย่างที่บอกเดอะวังก็จะไปกิจกรรมของเราด้วยรวม
ถูก
ใช่
พลคน 5
ต้อง
ค่ะ
เช้าข่าวใหญ่นะครับใครที่ไปก็จะมีสิทธิ์ได้ดูดวงแบบ
ถูกต้องค่ะ
Exclusive เลยนะ
Exclusive
ใช่แล้วนะคะ
ฮะโทรไปได้เลยนะครับที่ 0984914108 อันนี้คือกิจกรรมของเรานะฮะ
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ 0897738814 และ 02553 0863ถึง
อือฮึ
ใช่แล้วนะคะต้องรีบแล้ว
7 นะฮะ
27-28 มิถุนายนนี้สิ้นเดือนนะคะรีบโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
นะเราจะไปรวมตัวกันนะฮะที่หัวหินแล้วก็จังหวัดเพชรบุรีนะครับไปร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ไปปล่อยสัตว์น้ำคืนลงสู่ทะเลนะฮะแล้วก็ไปถ่ายภาพสวยๆแล้วก็เอามาอวดกันเป็นกิจกรรมในงานด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ มีการประกวดกันสนุกสนุกด้วยนะคะแล้วก็ไปช่วยกอบกู้โลกไปปลูกต้นไม้โอ้โหสารพัดกิจกรรมจริงๆแล้วก็ตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเราจะมีคอนเสิร์ตนะคะจากศิลปินชื่อดังแล้วก็สนุกสนานกับทีมงานเราอาจารย์วังจะโชว์อะไรหรือจะนั่งดูดวงอะไรยังไงก็ต้องไปกับเราถึงจะได้รู้กัน
อือฮึ อืม นี่เขาไปปลูกอะไรนะกิจกรรมเนี้ย
กงกลางใช่ไหมคะ
คือเขาจะมีแบบไปดูระบบศึกษา
อ๋อ ไม่ทีแรกนึกว่าเขาจะปลูกต้นรักอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
อาจารย์
ไม่มีแล้วอันนี้ร่วงแล้ว
นึกว่าจะไปปลูกต้นรัก
ที่ปลูกต้นรักอ่ะเพิ่งมีภาพหลุดออกมา
ว่าเมา
ก็ไม่รู้
โอ้ซ้ายมือ
เห็นเขาว่างานเขาแปลกอะไรมีแหวนไม่มีแหวนอะไร
โอ้ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวอะไร
นี่ เอาเป็นว่างานแต่งฉันควรจะมีเดอะวังไปเปิดไพ่ให้แขกดีไหม
ค่ะ ถูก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 เชิญไป
จัดไปคุณเชิญมา
นะอ่ะ27 และ 28 มิถุนายนนี้ก็ไปกันเยอะๆเจ๊แหม่มแล้วก็น้องลูกน้ำแล้วก็เดอะวังไปด้วยนะครับเดอะวังครับฝากส่งท้ายอะไรนิดนึงครับสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
ไพ่ศาสตร์นี้
สำหรับท่านที่สนใจนะคะอยากจะลงเรียนการอ่านไพ่ Oracle ในสไตล์ของ The Wang นั้นคุณสามารถลงทะเบียนเรียนได้ตามหมายเลขที่บอกไว้นะคะ
ค่ะ
0809605888 แต่จริงๆแล้วเนี่ยในคอร์สแรกจริงๆแล้วเต็มแล้วตอนนี้ก็คือเปิดให้ลงทะเบียนในคอร์สที่2
ค่ะ
ได้
นะคะ
นะไปตามกันต่อได้เลยวันนี้ขอบคุณมากดูซิเวลา
ขอบคุณเช่น
ค่ะ
รีบๆเนาะ
โอ
กัน
ยังมันอยู่เลยอ่ะ
้ อุตส่าห์สละเวลามานะคิวเขาแน่นจริง
ได้เลย เดี๋ยวต้องเจอกันอีกเดี๋ยวต้องเจอกันอีก
นะขอบคุณเดอะวังมากคร
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ
ทันเหตุการณ์ทุกๆเรื่องข่าว ในรายการ5เช้าข่าวใหญ่
มีความสุขให้กันเสมอ เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
รายการ 5 เช้าข่าวใหญ่และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเชิญแฟนรายการร่วมคืนกำไรสู่สังคม ในแรลลี่รวมพลคน 5 เช้าข่าวใหญ่ตอน Save the World ภารกิจช่วยโลก ร่วมกันฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อม ด้วยการปลูกต้นโกงกาง และปล่อยสัตว์น้ำคืนสู่ทะเล ณ มูลนิธิอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรจังหวัดเพชรบุรี ร่วมประกวดภาพประทับใจ สานความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกภายในครอบครัวให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น พักผ่อนในบรรยากาศสุดโรแมนติก และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ลุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย เตรียมความพร้อมไปกับเราได้ใน Save the World ภารกิจช่วยโลก วันเสาร์ที่ 27 ถึงวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายนนี้ สนใจโทร 02-553-0863-7 และโทร 098-491-4108 นะคะ
วิงเวียนศีรษะทาถูทาถู ยาหม่องตราถ้วยทอง เคล็ดขัดยอกทาถูทาถู ยาหม่องตราถ้วยทอง แมลงสัตว์กัดต่อย ทาถูทาถู ยาหม่องตราถ้วยทอง ยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว มาโนโปรวิแทค มาโนโปรวิแทคประกอบด้วยวิตามิน A D B1 B2 B6 และวิตามิน C มาโนโปรวิแทคช่วยบำรุงร่างกาย มาโนโปรวิแทคจากแหลมทองการแพทย์
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาขมิ้นชันชนิดแคปซูลของแหลมทองการแพทย์บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่น มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรแก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอของแหลมทองการแพทย์มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
รายการ 5 เช้าข่าวใหญ่และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเชิญแฟนรายการร่วมคืนกำไรสู่สังคม ในแรลลี่รวมพลคน 5 เช้าข่าวใหญ่ตอน Save the World ภารกิจช่วยโลก ร่วมกันฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อม ด้วยการปลูกต้นโกงกาง และปล่อยสัตว์น้ำคืนสู่ทะเล ณ มูลนิธิอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรจังหวัดเพชรบุรี ร่วมประกวดภาพประทับใจ สานความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกภายในครอบครัวให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น พักผ่อนในบรรยากาศสุดโรแมนติก และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ลุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย เตรียมความพร้อมไปกับเราได้ใน Save the World ภารกิจช่วยโลก วันเสาร์ที่ 27 ถึงวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายนนี้ สนใจโทร 02-553-0863-7 และโทร 098-491-4108 นะคะ
ทันเหตุการณ์ทุกๆเรื่องข่าว ในรายการ5เช้าข่าวใหญ่5เช้าข่าวใหญ่
สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น วโรยาสปอร์เห็ดหลินจือกระเทาะเปลือกสายพันธุ์ MG2 โทร 0984914105-6 Happiness at Salaya Coffee and Restaurant by ปรารถนา โทร 034-100-344 หรือ 089-464-2665
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเพราะว่าตอนนี้มีมาตรการคุมเข้มเรื่องของการเปิดร้านเหล้า
ใช่ค่ะ อืม
หรือแม้แต่ขายเหล้าปั่นบริเวณใกล้สถานการศึกษาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่เลยนะคะเรื่องนี้เนี่ยเราต้องร่วมด้วยช่วยดูแลกันนะคะซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังนะคะโดยคุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ได้มีการมอบหมายให้กรมสรรพสามิตรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งดำเนินการเรื่องนี้แบบที่พี่แหม่มบอกไปตรวจสอบการประกอบกิจการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะให้มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายและบังคับใช้กฎหมายแก่ผู้ฝ่าฝืนอย่างเข้มงวดด้วยแล้วก็เรื่องของการพิจารณากำหนดมาตรการเพื่อห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใกล้กับสถานศึกษานะคะเหล้าปั่นก็ด้วยนะคะโดยไม่ได้จดทะเบียนการค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างถูกต้องตามกฎหมายการขายเหล้าปั่นให้แก่นักเรียนนักศึกษาในแหล่งที่ใกล้สถานศึกษาพร้อมกันนี้เนี่ยมีการกำชับเจ้าหน้าที่นะคะที่เกี่ยวข้องกับการออกใบอนุญาตขายสุราด้วยคือทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยให้เข้มงวดแล้วก็ใช้ความรอบคอบในการจะออกใบอนุญาตแต่ละครั้ง
ใช่ครับและล่าสุดคุณสมชายภูลสวัสดิ์ซึ่งเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตก็ได้บอกไว้เหมือนกันว่าเมื่อวันที่
ค่ะ
10 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้รับแจ้งจากสายสืบว่ามีการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติสุราพุทธศักราช 2493 ก็เลยมอบหมายให้คุณธรรมศักดิ์ละอเอี่ยมซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางด้านพัฒนาระบบควบคุมทางสรรพสามิตเนี่ยแล้วก็ออกไปตรวจสอบนะฮะเรื่องของการป้องกันและปราบปรามที่สำนักงานสรรพสามิตภาคที่
ค่ะ ค่ะ
10 นะครับแล้วก็ร่วมกับสังกัดกรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.อุดมสุขนะครับเข้าไปตรวจค้นและจับกุมผู้กระทำความผิดกฎหมายสรรพสามิตนะครับที่อาคารเช่าไม่มีเลขที่เนี่ยฮะในภาพแขวงดอกไม้เขตประเวศในเขตกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนะคะ
จับได้ทั้งหมด 3 รายด้วยกัน
โอ้นะคะของกลางที่เจอนะคะน้ำสุราทั้งสิ้นเลยค่ะ 1,950 ลิตรนะคะมูลค่าของกลางเป็นเงินประมาณ 323,040 บาทแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ในการทำสุราอีกด้วยนะคะผลการดำเนินคดีเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสน.อุดมสุขดำเนินการต่อไปนะคะเจ้าหน้าที่ในแจ้งข้อกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติสุราค่ะพุทธศักราช 2493 นะคะก็คือทำสุราโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็ยังพบของกลางมีทั้งยาไอซ์ด้วยแล้วก็ผู้ต้องหาอีก1คน
ใช่ครับ ก็เลยฝากความร่วมมือมาถึงพวกเรานะครับสามารถแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดได้ด้วยการโทรศัพท์ไปที่
ค่ะ
1713 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งทางกรมสรรพสามิตเองเนี่ยก็จะปกปิดข้อมูลของผู้ที่แจ้งเข้าไปนะฮะเพื่อเป็นความลับแล้วก็จะมอบสินบนนำจับให้ด้วยภายหลังครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ต้องกลัวไปร่วมกันเป็นหูเป็นตานะคะวันนี้หมดเวลาของ5เช้าข่าวใหญ่แล้วค่ะ
ครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดคุยกันในทุกๆเรื่องราวที่ตรงประเด็น สดๆกันในยามเช้าทันเหตุการณ์ทุกๆเรื่องข่าวสรรหามาเล่า ในรายการ5เช้าข่าวใหญ่5เช้าข่าวใหญ่ พูดคุยกันในทุกๆเรื่องราวที่ตรงประ